ตอนที่ 1766 เมื่อได้ฟังคำพูดของหลี่เหยาเหยา หลินเทียนก็อดที่จะรู้สึกตกตะลึงไม่ได้ เพราะเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า เมื่ออยู่ต่อหน้าราชามนุษย์แล้วนั้น ผู้บ่มเพาะคนอื่นๆ ก็ล้วนแต่อ่อนแอราวกับเป็นเด็กทารกที่ยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ นี่เขาเป็นตัวตนแบบไหนกัน สายตาของหลินเทียนได้เกิดการสั่นไหวเล็กน้อย เขาไม่เคยพบราชามนุษย์มาก่อน แต่เคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับราชามนุษย์มาแล้วหลายครั้ง มันจึงทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะเกิดความรู้สึกกระหายใคร่อยาก และเมื่อคิดมาถึงเรื่องนี้ทันใดนั้นมันก็ทำให้เขาพลันนึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ ดวงตาคู่นั้นที่ถูกเรียกมาโดยเขาก่อนหน้านี้ มันคืออะไร มันเคยมีรูปแบบวิชาดวงตาที่มีดวงจันทร์สีดำ9ดวงล้อมรอบหรือไม่ เขาได้กล่าวถามหลี่เหยาเหยา พอเมื่อไม่นานมานี้ ตอนที่เขาบุกไปที่เผ่าวิญญาณภูต จู่ๆเขาก็ได้เปิดใช้ดวงตาพิเศษคู่หนึ่ง ซึ่งเขาจำได้ลางๆว่าดวงตาคู่นั้นมันมีรูปลักษณ์เช่นไร แต่เขาก็ไม่รู้ว่าวิชาดวงตาคู่นั้นมันคืออะไร และเมื่อนึกไปถึงความทรงจำของนางในตอนนั้น มันก็ทำให้เขาสงสัยว่าอีกฝ่ายน่าจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับวิชาดวงตาคู่นั้น เจ้าอย่าถามอะไรให้มากกว่านี้เลย หลี่เหยาเหยาได้กรอกตาพร้อมกับกล่าวออกไป เพราะตอนนี้ความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตของนางเลือนลางเป็นอย่างมาก แม้นางจะรู้ว่ามีเขตวิชาดวงตาอยู่มากมาย แต่มันก็ใช่ว่านางจะรู้เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมด นั่นจึงทำให้หลินเทียนต้องผิดหวัง เพราะสิ่งที่เขาได้ยินกลับไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากจะฟัง ในขณะที่เขาตอบรับอีกฝ่ายด้วยท่าทีส่ายศีรษะ ก่อนที่เขาจะมองออกไปยังทะเลทรายตรงหน้า พร้อมกับอักขระมังกรจำนวนมากที่ถูกปลดปล่อยออกไปทั่วบริเวณ เจ้ายังยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ หลี่เหยาเหยาได้กล่าวถามขึ้น สังเกตภูมิประเทศอยู่น่ะ หลินเทียนได้กล่าว เมื่อมองออกไปตรงหน้า จนกระทั่งผ่านไปหลายสิบลมหายใจ ก็ปรากฏประกายแสงว่าผ่านในดวงตาของเขา ก่อนที่มันจะจางหายไป เมื่อเห็นเช่นนั้น จระเข้เบญจธาตุก็ได้ถามขึ้นในทันที เจ้าพบอะไรแล้วอย่างนั้นหรือ มีปฏิกิริยาแปลกๆภายในพื้นที่แห่งนั้น ถ้าหากว่ามันมีสมบัติอยู่แล้วก็ มันควรจะเป็นที่นั่น หลินเทียนได้กล่าวขึ้น ในขณะที่เขาพูด เขาก็ได้เดินนำทางออกไปในทันที พร้อมกับกล่าวเรียกคนอื่นๆให้ติดตามเขาออกไป ทะเลทรายแห่งนี้กว้างใหญ่เป็นอย่างมาก ซึ่งหลินเทียนก็เดินนำอยู่ตรงหน้า เพียงพริบตาเวลาก็ผ่านไปแล้วกว่าครึ่งชั่วโมง และในเวลานี้เอง จู่ๆก็ปรากฏผืนป่าขึ้นตรงหน้า ซึ่งต้นไม้ส่วนใหญ่ล้วนแต่เหี่ยวเฉา พร้อมกับกลิ่นไอที่ให้ความรู้สึกเย็นเยือก ซึ่งถูกปลดปล่อยออกมาจากภายใน ที่นี่อย่างนั้นหรือ หลิงหยุนได้กล่าวถามขึ้น หลินเทียนได้พยักหน้ารับ ข้าสัมผัสได้ถึงความผันผวนจากสถานที่แห่งนี้ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น พอเมื่อเขามาถึงสถานที่แห่งนี้แล้ว ความผันผวนและคลื่นพลังแปลกๆที่เขาสัมผัสได้ก่อนหน้านี้ มันก็พลันชัดเจนยิ่งขึ้น ก่อนที่เขาจะเดินนำกลุ่มคนออกไป ทันทีที่พวกเขาก้าวเข้าไปในป่าที่ดูเก่าแก่แห่งนั้น ผิวหนังของพวกเขาก็พลันสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่ถูกส่งออกมาจากภายในในทันที ซึ่งไม่นานนัก กลุ่มของพวกเขาก็เดินไกลเข้าไป และในเวลานั้น บุ่ม จู่ๆพื้นดินก็เกิดการสั่นสะเทือน พร้อมกับรอยแยกที่ขยายตัวออก ก่อนที่คลื่นพลังสีดำจะพวยพุ่งขึ้นมา ที่ด้านใต้รอยแยกพื้นดินในตอนนี้ ได้มีหัวของสัตว์ประหลาดที่ถูกปกคลุมด้วยเกล็ดสีดำพลันปรากฏขึ้น พร้อมกับรูม่านตาขนาดใหญ่ ที่มีขนาดพอๆกับอ่างล้างหน้า ซึ่งส่องประกายกระหายเลือดออกมา ก่อนที่มันจะพุ่งตรงเข้าหาหลินเทียนและคนอื่นๆ และด้วยขนาดตัวที่ใหญ่ของมัน เพียงแค่การเคลื่อนไหว ก็ราวกับเป็นภูเขาขนาดย่อมๆที่กำลังเคลื่อนที่ มิหนำซ้ำกลิ่นอายที่มันปลดปล่อยออกมา อย่างน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ในขณะที่มันกำลังพุ่งเข้ามาใกล้ หลินเทียนก็ได้ยกมือขึ้น ก่อนจะตบเข้าใส่ พร้อมกับเสียงระเบิดที่ถูกส่งออกมา ในขณะที่สัตว์ประหลาดตัวนั้นได้ถูกส่งปลิวออกไปไกลหลายพันเมตร ก่อนที่มันจะไม่เคลื่อนไหวใดๆอีก และด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ มันก็ไม่ได้ส่งผลให้ใครคนใดในกลุ่ม รู้สึกประหลาดใจเลยแม้แต่น้อย ถึงแม้สัตว์ประหลาดตัวนี้จะไม่ได้อ่อนแอ แต่เมื่อเทียบกับความแข็งแกร่งในปัจจุบันของหลินเทียนแล้ว มันก็เป็นเรื่องง่าย ที่เขาจะสามารถจัดการกับสัตว์ประหลาดตัวนี้ ซึ่งกลุ่มของพวกเขาก็ยังคงมีท่าทีสงบเงียบ ซึ่งในไม่ช้า พวกเขาก็เดินไกลออกไป ก่อนจะปรากฏหุบเขาขนาดใหญ่ขึ้นตรงหน้าของพวกเขา โดยมีหมอกสีฟ้าถูกปกคลุมเอาไว้ ในขณะที่มันประสานรวมเข้ากับอากาศโดยรอบอย่างแผ่วเบา อยู่ด้านในหลินเทียนได้กล่าวขึ้น และในตอนนั้นเอง กลุ่มของพวกเขาก็ได้ก้าวตรงเข้าสู่หุบเขาที่ถูกปกคลุมด้วยกลุ่มหมอกสีฟ้า ซึ่งมันได้บดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นของพวกเขา ซึ่งมันก็ส่งผลให้ระยะการมองเห็นของพวกเขาถูกจำกัดอยู่เพียงแค่3 เมตร และหลังจากที่เข้าไปในหุบเขาแห่งนั้นแล้ว แม้แต่จิตสัมผัสของพวกเขาก็ยังไม่สามารถเปิดใช้งานได้ จึงไม่สามารถตรวจจับอะไรที่อยู่รอบข้างได้เลยแม้แต่น้อย นั่นจึงทำให้หนีเหยาๆได้แต่ขมวดคิ้วขณะจ้องมองออกไป ตามข้ามาข้าจะนำทางเอง หลินเทียนได้กล่าวขึ้น แม้กลุ่มหมอกสีฟ้าเหล่านี้จะบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นของพวกเขา แต่มันกลับไม่มีผลกระทบใดๆ ต่อดวงตาแห่งสัจธรรมของหลินเทียน ซึ่งเขากำลังเปิดใช้งานมาในตอนนี้ แถมยังสามารถมองเห็นหรือสัมผัสได้ถึงทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบข้างได้อย่างชัดเจน นั่นจึงทำให้เขากล้าเดินนำหน้าคนอื่นอย่างมั่นคง ดวงตาของเจ้าก็นับว่ายังพอมีประโยชน์อยู่บ้าง หลี่เหยาเหยาได้กล่าวขึ้น นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่พยักหน้ารับ ซึ่งพริบตาเวลาก็ผ่านไปอีกกว่าครึ่งชั่วโมง ในเวลานี้กลุ่มหมอกสีฟ้าตรงหน้าก็ค่อยๆหนาแน่นขึ้น พร้อมกับปรากฏม่านพลังที่มองไม่เห็น ปรากฏขึ้นตรงหน้าของพวกเขา ซึ่งมันเป็นม่านพลังธรรมชาติที่ทรงพลังอย่างมาก ข้าไม่สามารถเปิดมันได้ หนีเหยาๆได้กล่าวขึ้นพร้อมกับขมวดคิ้ว แม้นางจะเป็นตัวตนที่ถือกำเนิดขึ้นใหม่ จากสายเลือดแห่งยุคกาลก่อน แถมยังมีรายชื่ออยู่ในอันดับที่ 7 ของรายชื่อ100อันดับอมตะ ซึ่งต่อให้เป็นเทพแท้จริงขั้นต้น ก็ยังไม่สามารถเป็นภัยคุกคามต่อนางได้ แต่นางในตอนนี้กลับพูดขึ้นมาว่า นางไม่สามารถทะลวงผ่านม่านพลังธรรมชาตินี้ไปได้ ถ้ามันไม่สามารถทำลายได้ นั่นก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามันทรงพลังเป็นอย่างมาก ในเมื่อมีม่านพลังธรรมชาติขวางกั้นสถานที่แห่งนี้เอาไว้ ดังนั้นแล้วมันจะต้องมีบางสิ่งที่พิเศษเป็นอย่างมาก อยู่ด้านในม่านพลังนี้อย่างแน่นอน เสือขาวได้กล่าวขึ้น พร้อมกับดวงตาที่เปล่งประกายออกมา เจ้าเสือโง่พูดถูก จระเข้เบญจธาตุได้พยักหน้าเห็นด้วย ก่อนที่ลิงหยุนจะหันมองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ไอ้หนู รีบเปิดม่านพลังนี้ แล้วพาพวกเราเข้าไปข้างในกัน คลื่นพลังที่พวกเขาสัมผัสได้จากม่านพลังนี้ มันแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ซึ่งแม้แต่ผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนเทพแท้จริง ก็ยังไม่สามารถทำลายมันได้ แต่เขารู้ว่าหลินเทียนสามารถจัดการกับมันได้อย่างแน่นอน เพราะถึงอย่างไรหลินเทียนก็ถือครองเคล็ดวิชาฝังมังกร ซึ่งสามารถใช้ควบคุมพลังที่อยู่เหนือธรรมชาติได้ นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่พยักหน้ารับ โดยไม่กล่าวอะไรอีก ก่อนที่ฝ่ามือของเขาจะปรากฏลวดลายอักขระมังกรขึ้นอย่างหนาแน่น ก่อนที่เขาจะค่อยๆกดมันลงไปในม่านพลังนั้น เมื่ออักขระมังกรดังกล่าวได้ถูกกดทับลงม่านพลังนั้น ก็ปรากฏเสียงเบาๆพลันดังขึ้น พร้อมกับม่านพลังที่ขวางกั้นได้สลายหายไปในทันที วิธีของเจ้าไม่เลวเลย หนีเหยาได้กล่าวขึ้น พร้อมกับความรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่วาบผ่านในดวงตาของนาง ม่านพลังธรรมชาตินี้ด้วยฐานการบ่มเพาะในปัจจุบันของนาง ที่อยู่ในเขตแดนกึ่งเทพแท้จริง มันก็ยังเป็นเรื่องยากที่จะสามารถจัดการกับมันได้ แต่หลินเทียนกลับสามารถจัดการกับมันได้อย่างง่ายดาย ซึ่งนั่นก็ทำให้นางรู้สึกประหลาดใจไม่น้อย งั้นเราก็ไปกันต่อเถอะ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น ในขณะที่พูด เขาก็ได้เดินนำหน้าผู้คนเข้าไปที่ด้านในในทันที ซึ่งเบื้องหลังม่านพลังนั้น ก็ยังคงมีกลุ่มหมอกสีฟ้าอยู่จำนวนมาก และไม่นานนักก็ปรากฏดอกบัวสีฟ้าขึ้นตรงหน้าของพวกเขา ดอกบัวสีฟ้านั้นถูกปกคลุมไปด้วยคลื่นแสงสีฟ้า พร้อมกับกลุ่มหมอกจางๆ ซึ่งตรงกลางดอกบัวขนาดใหญ่นั้น มันมีเม็ดบัวอยู่หลายสิบเม็ด ซึ่งทุกเม็ดล้วนแต่ประสานไปด้วยกลิ่นอายแห่งสัจธรรม และพลังชีวิตอันทรงพลัง ราวกับมันถูกกลั่นขึ้นมาจากพลังแห่งสัจธรรม และพลังชีวิตอันบริสุทธิ์ นี่มันบัวเทพปีศาจแท้จริง จระเข้เบญจธาตุได้แต่ยืนตัวสั่นสะท้าน หลังจากมองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า